อยากมีรายได้เพิ่มแต่ไม่มีเงินลงทุน เป็นคำถามที่จรินพบบ่อยมากๆเลยนะคะจรินก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ไม่ได้มีต้นทุนมาก่อนแถมยังติดลบด้วยนะคะ แต่จรินเป็นคนหนึ่งค่ะที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมถึง 10 เท่าจากเงินลงทุน0 บาทค่ะ วันนี้จรินมีเทคนิคดีๆมาบอกทุกท่าน 3 เทคนิคการเพิ่มรายได้นะคะ 10 เท่าจากต้นทุน0 บาทค่ะ อย่างที่บอกนะคะจรินเป็นคนหนึ่งนะคะที่ไม่มีต้นทุนค่ะ เริ่มเข้ามาในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ ด้วยการที่ติดลบเพราะว่าลงทุนไปกับร้านขายเสื้อผ้านะคะ ไปเปิดร้านขายเสื้อผ้าตอนทำงานประจำค่ะทำคู่กับงานประจำเลยนะคะ ที่สวนจตุจักรเป็นหนี้มา 500,000 บาทค่ะ หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโลกออนไลน์มันเป็นเทรนด์เราจะศึกษาอย่างไงดี เราจะเข้าไปศึกษายังไงนะคะ ก็พยายามขวนขวายหาความรู้นะคะ อ่านหนังสือมากมายเลยค่ะ เราก็ตั้งใจเรียนรู้นะคะ ทุกเทคนิคที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ลองทำเองนะคะ วันนี้จรินค้นพบว่ามี 3 ข้อนี้แหละค่ะที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างเงินนะคะ สร้างรายได้ได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะคะ ข้อ 1 คุณต้องค้นหาเพชรในตัวเองค่ะ ก่อนที่คุณจะไปหาของมาขายนะคะ คุณจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าคุณชอบอะไร คุณชอบสินค้าประเภทไหนนะคะ คุณใช้มันจริง ๆ หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายของเนี่ย คุณก็ต้องเกิดจาก inside out เนาะคุณต้องเกิดจากภายในคุณก่อนว่าคุณชอบ คุณใช้ คุณเชื่อหรือเปล่า คุณต้องผ่าน 3 ชอนี้ก่อนนะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่าน 3 ชอนี้มาเนี่ย คุณจะทำให้การทำธุรกิจในอนาคตของคุณเนี่ยค่อนข้างยากเลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่รู้ว่าคุณจะขายอะไรนะคะ สิ่งหนึ่งที่ขายได้เลยก็คือขายตัวเองค่ะ ยูทูบเบอร์หลายคนนะคะที่เขาขายตัวเองนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเนี่ยมี character ที่ตรงกับกลุ่มลูกค้าของสินค้าไหน สินค้านั้นค่อยเข้ามาให้เขาได้รีวิวถูกไหมดังนั้นเองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณขายได้เลยก็คือขายความเป็นตัวเองนะคะ อย่างเช่นบางคนชอบแต่งรูป บางคนชอบถ่ายรูป บางคนถึงแม้จะไม่ได้ผอมเพรียวนะคะ แต่เขาถ่ายรูปออกมาแล้วดูดีอ่ะเขาไปโพสต์ใน Instagram นะคะ สร้าง Instagram ของตัวเองนะคะ คุมโทนสวยงาม ถ่ายออกมาแบบ mood and tone ดูสวยนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็เข้าค่ะ เพราะว่ามันเป็นกลุ่มของกลุ่มคนอวบที่เขาอาจจะติดตามคนกลุ่มนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำเพื่อที่จะรีวิวในอนาคตนะ เขาทำเพราะว่าเขาชอบสิ่งนี้ เพราะไม่งั้นเขาทำกันไม่ได้หรอกค่ะ 5-6 ปีนะคะ คนเราเนี่ยทำอะไรต่อเนื่อง 2 ปี 3 ปีต่อเนื่องเป็นนานๆ นี่คือติดเป็นนิสัยแล้วนะคะ นั่นก็คือตัวตนของเขา หลายๆ คนนะตกม้าตายอยากเป็นเหมือนคนนั้นอยากเป็นเหมือนคนนี้นะคะ ลืมค้นหาเพชรในตัวเองค่ะ ลืมค้นหาเพชรในตัวเอง ลืมแกะ DNA ของตัวเองนะคะ ว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่ แล้วคุณทำแล้วมีความสุขกับเรื่องอะไรนะคะ อย่างจอยรินเนี่ยจอยรินรู้ตัวเองว่าจอยรินชอบสอนนะคะ แล้วก็จอยรินชอบแบ่งปัน แล้วก็จอยรินชอบเรื่องการตลาด เลยทำให้จอยรินสามารถผลิตคลิปมาในช่องนี้นะ นักขายสายออนไลน์เนี่ยรู้ไหมคะทุกท่านณถึงวันนี้จอยรินผลิตคลิปมาแล้วเกือบ150 คลิปแล้วนะคะ ซึ่ง ถือว่าเป็นอะไรที่ทำได้ไม่เบื่อเลย แล้วก็มีเรื่องมาให้พูดตลอดเวลานะคะ นี่มันเกิดจากการที่เราเนี่ยค้นหาเพชรในตัวเองเจอนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าคุณอยากจะอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ คุณต้องใช้เครื่องมือแพลตฟอร์มให้คล่องที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook Page Instagram Line Line OA นะคะ รวมไปถึง TikTok นะ หรือ Advanced ก็คือในเรื่องของ YouTube หรือเว็บไซต์เนี่ย คุณก็ต้องเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญ ถ้าเกิดคุณใช้เครื่องมือได้คล่องนะคะ 1 เครื่องมือคุณรู้มันอย่างชัดเจนเลยรู้ตั้งแต่ basic จนไปถึงการซื้อโฆษณา เชื่อไหมคะ ถ้าคุณรู้ 1 แพลตฟอร์ม คุณจะย้ายแพลตฟอร์มเนี่ยแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยในการซื้อโฆษณาเนี่ยมันจะมีหลักการและแนวคิดในการทำเนี่ยคล้ายๆกัน ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้ว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ยมีหลักการและแนวคิดคล้ายๆกันทำไมวันนี้คุณไม่เริ่มเรียนรู้เลยอะคะทำความเข้าใจกับมันจริงจังเลย test กับมันจริงจังเลยหาคอร์สเรียนหาที่ปรึกษาสอนอย่างจริงจังเลยนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะต้องรู้ให้ได้วันนี้ แล้วก็เอาไปลงมือทำแล้วคุณก็จะสามารถที่จะอยู่บนโลกออนไลน์ได้อย่างมืออาชีพค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ บนโลกออนไลน์คุณเชื่อไหมคะว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องเข้าใจก็คือคุณต้องพร้อมเป็นคนที่พร้อมปรับตัวค่ะ พร้อมปรับตัวพร้อมเรียนรู้นะคะ ไม่หงุดหงิดกับอัลกอริทึมที่เปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับเครื่องมือของเขาเราต้องทำความเข้าใจค่ะ จุดอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดตัดระหว่างคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จนะ ก็คือการที่คุณมัวแต่ไปนั่งโทษนะคะ ว่าเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนบ่อยจังทำไมมันเปลี่ยนบ่อยจังเขาเปลี่ยนเพื่อเขาก็ต้องอยู่รอดนะคะ เพราะถ้าเกิดเขาอยู่ไม่รอด คนที่จะเข้าไปทำธุรกิจกับเขาก็อยู่ไม่รอดเช่นเดียวกัน มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วดูยากขึ้นนะคะสำหรับเราแต่สำหรับมืออาชีพไม่มีอะไรยากนะคะ เพราะเขาพร้อมที่จะปรับตัวพร้อมที่จะอยู่กับแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ ต้องมีความ flexible นะคะ ความยืดหยุ่นในการที่จะทำงานนะคะ เพราะงานบนโลกออนไลน์เป็นอะไรที่แบบเปลี่ยนทุกวันนะคะ ทุกวินาทีแล้วรวมไปถึงความเร็วของกระแสต่างๆ ถ้าเราไม่พร้อมปรับตัวนะคะ ก็อาจจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยอาจจะติดขัดได้นะคะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมาจริงจังในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะคะ คุณต้องเข้าใจแพลตฟอร์ม แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวตลอดเวลาค่ะ ถ้าคุณทำ3ข้อนี้ได้นะคะ คุณสามารถที่จะเพิ่มรายได้ 10 เท่าจากเงินลงทุน 0 บาทได้เลยจริง ๆนะคะ เพราะว่าจอยรินเป็นคนหนึ่งค่ะที่ออกมานะคะ นั่งยันยืนยันนะคะ นอนยันเลยทีเดียวนะคะว่าถ้าคุณเรียนรู้เครื่องมือบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วก็จัดวางใช้มันได้อย่างมีระบบระเบียบนะคะ วาง flow ให้ดีนะคะ รู้ว่าจะเปิดด้วยแพลตฟอร์มไหน จะตามด้วยแพลตฟอร์มไหน จะตบด้วยแพลตฟอร์มไหน จะ Follow ด้วยแพลตฟอร์มไหนนะคะ วางให้เป็นกลยุทธ์รับรองว่าคุณจะไม่มีทางที่จะเสียเวลานะคะ แล้วก็ไม่มีทางค่ะที่จะไม่ประสบความสำเร็จ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จคือคนที่ไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมเรียนรู้นะคะ อยากจะให้มันอยู่ที่เดิม อยากจะให้มันเป็นเหมือนเดิม ซึ่งมันก็เป็นไม่ได้แล้วนะคะ กับการที่แบบ boost post หน้าเพจแล้วก็จะได้ยอดขายมาแบบงงๆ เพราะว่าจอยรินก็อยู่ในยุคนั้นเหมือนกันนะทุกคน แต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าจะต้องซื้อโฆษณาผ่านหลังบ้านอย่างไร จะต้องไปเปิดตัวใน TikTok ยังไงให้คนมาติดตามต่อใน YouTube หรือจะปิดการขายยังไงให้คนไปติดตามในเพจแบบนี้นะคะ ดังนั้นเองเนี่ย flow การตลาดนะคะ ในเรื่องของการวาง flow ต่างๆเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ซึ่งแต่ละธุรกิจก็ใช้เครื่องมือไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นมันก็ต้องมีการเรียนรู้ปรับปรุงตลอดเวลานะคะ ถึงจะทำให้ธุรกิจอยู่รอดได้นะคะ แต่เชื่อนะคะว่าคนที่ไม่มีต้นทุนเลยก็สามารถมีรายได้เพิ่มได้ขอแค่คุณขยันนะคะ ในการที่จะเรียนรู้และโลกออนไลน์เป็นเครื่องมือที่ดีมากค่ะ ที่จะทำให้คุณนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงกระเป๋าตังของคุณนะคะ ให้มีรายได้จากอากาศนะคะ เหมือนจอยรินเชื่อมั่นค่ะว่าถ้าทุกคนมาเรียนจริงจังนะคะ สามารถที่จะเสกเงินจากอากาศได้จริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าใครนะคะอยากที่จะเริ่มต้นธุรกิจออนไลน์นะคะ อยากที่จะทำการตลาดบนโลกออนไลน์จอยรินก็มีคอร์สการเริ่มต้น เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวให้กับธุรกิจของคุณ โดยเฉพาะออกแบบกลยุทธ์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็วาง flow เรื่องการตลาดให้คุณด้วย คุณทำงานได้ง่ายค่ะ ค้นหาเพชรในตัวคุณให้ด้วยค่ะ รับรองว่าคุณจะอยู่บนโลกออนไลน์แบบมีความสุขนะคะ ทุกวันคือวันทำงานและทุกวันคือวันหยุดนี่คือคนที่ค้นพบแล้วค่ะว่าตัวเองชอบอะไรนะคะ จะไม่มีวันไหนที่คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อเลยค่ะ ถ้าคุณเจอจุดนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะจอยรินเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่กำลังคิดว่า เอ้ย อยากจะมีรายได้เพิ่มจะทำอะไรดีนะ จะลุยออนไลน์คุ้มไหมบอกเลยว่าคุ้มค่ะ แต่คุณต้องลงทุนความรู้ให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งเป็นข้อสำคัญมากๆ เพราะถ้าเกิดคุณลงทุนให้กับความรู้ของตัวเองมันติดตัวคุณไปตลอดค่ะ ไม่มีใครมาขโมยคุณได้นะคะจอยรินชอบมากๆในการที่จะเพิ่มเติมความรู้ให้กับตัวเองตลอดเวลานะคะ แล้วก็ถ้าใครนะอยากติดตามความรู้ฟรีๆนะคะ แล้วก็เทคนิคดีๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้จอยรินไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ